ช่วงเวลาตี 3ของเมื่อ3วันก่อน เป็นช่วงเวลาที่ทุกคนควรจะนอนแล้ว แต่ผมกลับ ยังไม่นอน ผมก็เลยลองมาหาเกมในเครื่องดูว่ามีเกมอะไรบ้าง เพราะรู้สึกว่าอยากหาอะไรทำสักอย่างที่มันผ่อนคลาย ผมก็เลย เอ๊ะ มันนึกขึ้นได้ว่าในเครื่องมีเกม PB นี่หว่า ซึ่งผมเองนั้นก็ไม่ได้เล่นนานแล้วก็เลย สักตาหนึ่งก็แล้วกัน ผมจึงไม่รอช้ารีบเข้าเกมในทันที หลังจากที่เข้าเกมก็ปรากฏว่าห้องนั้นแม่งมีอยู่แค่2ห้อง มันหมายความว่าอะไรวะ ผมก็เลยลองกดเข้าไปเล่นห้องแรก ซึ่งเป็นห้องที่ใช้ได้แค่อาวุธปืนเท่านั้น สภาพคอมผมก็จะประมาณนี้ห้องวะ เอ้ย headshot แตกหนึ่ง คนมันน้อยมากเลย
Double kill.
โคตรแม่น อ้าว สุดหมดอีก ต้องใช้มีดละ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
Triple kill.
Triple kill ดักรอดีกว่าเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
Chain slugger. Chain slugger.
เฮ้ย Chain Slugger เฮ้ย ได้ปืนคืนละ เก็บจากศพคนอื่น ระเบิด อุ๊ย หนีไปไหน อ้าว
Chain killer.
Chain Killer อุ้ย เชียร์ลูกสองยักษ์ ตาย เฮ้ย เอ้า
Double kill.
Double kill
Headshot.
นี่ headshot
Chain killer.
Chain Killer มันจะไปสนุกอะไรวะ ฝั่งนู้นมีแค่สองฝั่งเรามีทั้งสี่คนรวมเราด้วย อะไรวะ
Headshot.
Headshot แตก
Double kill.
สี่นัดสุดท้าย เจอกู อุ๊ย โอ้โห มีประโยชน์เลย เฮ้ย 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 เอา
Chain Slugger.
เออ ลำตั้งนาน เอา นัวจัดนัวจัด เอ้าปลาอะไรของกูเนี่ย เอา แนวไปยืนโง่ให้โดนอีก
Double kill. Blue team win.
เออ ก็นั่นแหละครับตามสภาพอย่างที่ทุกคนเห็นกัน PB ในปี 2024 รวมๆก็ยังเล่นได้ครับ ส่วนเรื่องโปรนั้นผมก็ยังบอกไม่ได้เพราะว่า ตั้งแต่ย้ายบัญชีมาซีเปโตคือแทบไม่ได้เล่นเลยเพราะว่า นั่นแหละครับด้วยกาลเวลาที่ผ่านพ้นไปทำให้ ผมกับเกมนี้มันค่อนข้างห่างกัน นานพอสมควรเพราะว่าจำได้ว่าเล่นครั้งสุดท้ายคือตั้งแต่ ร้านเกม ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ดีกว่า ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ